Good afternoon. It's really a great time today that we welcome คุณ Christina Aguilar.
มีความยินดีมากที่จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าววันนี้ในการแต่งตั้งคุณคริสติน่า อากีล่าร์นะคะเป็น Champion of UNFPA คนแรกของประเทศไทย
It's great to see you all. It is a historic day for us. We are very pleased to welcome Christina Aguilar to the UNFPA family. For us in UNFPA Thailand, this is a historic event. You are our first champion, our first strategic partner to carry the voice towards our mandate.
ขอบคุณทาง UNFPA นะคะที่ให้เกียรติให้ความเชื่อใจนะคะให้ตินาได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว UNFPA นะคะแล้วก็ตินาเชื่อว่าตินาอาจจะเป็นแค่หนึ่งกระบอกเสียงนะคะของการที่จะกระจายข่าวหรือว่าการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้สังคมเนี่ยได้แบบว่า มันมี awareness เกี่ยวกับเรื่องของกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะคะ ก็จริงๆแล้วอยากจะขอชวนทุกๆคนนะคะให้มาเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงเหมือนตินาเนี่ยแหละนะคะเพื่อสังคมที่ดีที่น่าอยู่แล้วก็สำคัญที่สุดคือเพื่อความปลอดภัยของ มนุษย์ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนก็เป็นแชมเปี้ยนเหมือนตินาได้ตินาคิดว่าเรื่องของมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญต้องใช้ความร่วมมือของพวกเราทุกๆคน